และฉันอยากให้ห้องของฉันมีไฟสวยๆด้วย ติง มานี่ เธอกำลังทำอะไรนะติดนั้นเหรอ ติงออกมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ก็ได้ฉันช่วยเธอเอง เอาสำลีออกไปให้หมด ตอนนี้ก็เอามา และก็แปะไว้บนผนัง แบบนี้แหละที่ฉันชอบ ผนังนุ่มๆ และจากนั้นก็ใช้กาวและแปะสุดท้ายเข้าไป แต่ว่ายังขาดอะไรไปสักอย่างนะ ติง เธอเก่งมากเลย
Okay.
เธอพูดถูกแล้ว ฉันต้องการกระป๋องสเปรย์นะ ใช่ เป็นผนังที่สวยงามมาก
Okay.
ตอนนี้เหลือแค่ต้องแขวนผ้าม่านด้วย มันจะเป็นห้องที่งดงามมืดมนและเรืองแสงได้ด้วย แค่ดูก็กลัวแล้วอะของตกแต่งเล็กๆน้อยๆต้องเป็นของสีดำที่สวยงาม แล้วก็ลูกโลกด้วย จากนั้นจะแขวนชิงช้าอันมืดมนของฉันไว้
All right, all right, all right.
ฉันมีความสุขจังเลย ฉันคืออัจฉริยะ